สวัสดีค่ะ อาจารย์ปาล์ม Punchalat กิตินิรันดร์กูลนะคะ ปาล์มเป็นที่ปรึกษา เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศไทยค่ะ แล้วก็ทำธุรกิจออนไลน์จริงมามากกว่า สิบ ปีค่ะ การตลาดออนไลน์ค่ะ ตอนนี้เปรียบเสมือนกับเครื่องขยายเงินให้กับนักธุรกิจทุกคนนะคะ ลูกศิษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เข้ามาเรียนกับปาล์มเนี่ยส่วนมากเลยนะคะ ก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ เจ้าของหมู่บ้านนะคะ ทั่วประเทศไทย ตรงนี้เนี่ยทำไมเขาถึงต้องมาเรียนยิงแอด เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการตลาดออฟไลน์ใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปค่ะ บางคนเนี่ยยิงแอดขายบ้านของตัวเองนะ ขายหมู่บ้านที่ที่ตัวเองทำอ่ะกว่า หนึ่งร้อย หลังให้หมดภายใน สาม เดือนก็มีนะคะ บางคนเนี่ยยิงแอดขายที่ดินนะคะ ทั่วประเทศไทยได้ ตรงนี้เนี่ยไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมการยิงแอดถึงสามารถช่วยนักธุรกิจเพิ่มยอดขายได้ชัดเจน จริงๆแล้วออนไลน์เปลี่ยนชีวิตเขาได้ แล้วอย่างที่ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ ตรงนี้เนี่ยชัดเจนเลยว่าถ้าทุกคนวันนี้ยังไม่เริ่มต้นออนไลน์ ปาล์มว่าน่าจะสายเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปาล์มอยากให้ทุกคนเรียนรู้การตลาดออนไลน์ค่ะ แล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเอง การอ่านหนังสือ สิบ เล่ม หรือเป็นร้อยเล่ม หรือการเรียนรู้แต่ทฤษฎีมันไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องมารู้เทคนิคและลงมือทำด้วยตัวเอง ถ้าเกิดโอกาสเข้ามาประกอบกับเทคนิคที่เรามีตรงนี้ success แน่นอน ปาล์มจะเป็นผู้ช่วยให้กับคุณเองนะคะ แล้วเราพบกันค่ะ